มาว่ะค่ะ
ว่าดิเอาที่โต๊ะโนกามาเนี่ย
อะไรไปเอาที่ต้นดิ ที่ต้นนี่คือมีที่ต้นเขามี
โอ้
เออตีซื้อแทงหาปากในก็ก็เก็บเอาอะไรเถอะ
ขายนะครับ โอ้ยห้าปากได้เยอะแยะเลย
นี่หาปาก
มา ตีตัวมันนะ
ตีตัวมันก็กลางของเงินนึงแย่
อะไร
โอ้
น้องแป้งต้องไปเก็บที่ต้น
เราไปเอาที่ต้นหรือจะไปเอาแค่นี้อ่ะโหลแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่เอาพี่จะให้น้องแป้งไปปีนต้นหมากหลอด จะดูว่ามันเยอะขนาดไหน เวอร์
เอาแค่ไหนเอาแค่หาปากในก็กับปิดเดี๋ยวอินเนี่ยก็เลยเออเถอะ
ไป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 นะ
โลไปจริงเหรอ
อยู่ไหนอะ
จริง
แค่นี้พี่นี่กินไม่พอเหรอเราจะกินเป็น
เอาเปิดประตูเหรอ
ไม่พี่จะไปดูต้นมัน
เอามาป้อเนี่ยก็ซื้อแค่ไหน ซื้อแค่เอาเอาที่โต๊ะ
ใครใครอะไรที่ต้นพี่เราเนี่ยหรอ
โอ้ ฟิวฟิวเขามีเพชรด้วย วันนี้โชว์นี้ทั้งวันเนี่ย
ก็คุยเงาเอ้
เวอร์ มันชันหรือเปล่าเนี่ย จะทำอะไร
ไป ไปเอาเก็บที่ต้นอีกอ่ะ
เออ น้องแป้งใส่กระโปรงไปเก็บหมากหลอดโชว์เพื่อนๆหน่อย
โกงกับ
<laughs> เมื่อลูกเยอะประถามแม่ดิลูกเยอะไหม
ก็การขึ้น
มีมีหมาข้างหลังว่ะ
มีหนาว
รู้ไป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 ดูไปดู
ซุกอยู่
ไปไปเดี๋ยวจะไป
แหลง
ก็ไปเอาอะไรกาเพราะมัน
ดูกัน
ยินเอาไอ้ไหนเกีย
อ๋อ เออยิ่งไหนนั่นก็เลยมันหลงขึ้นเนาะ
ไป
ไปครับนะ
วายแสงไป
นางแปงจะพาไปเก็บหมากหลอดนะวันนี้
บอกอะไรแล้วน้องบอกไม่ได้นะ
พี่เน่เอาอันนี้มันด้วยขามันด้วย
ไปไป
นี่ ไปเลย เดินเดินเดินขวานะพี่เน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เราจะไปตามหาหมักหลอ เดินเดินเดินพี่เน่น้องแบงค์ถ่ายอยู่ นั่งสามอ๋อนั่งสามล้อไม่ใช่ รอบหมู่บ้าน กำแพงเมืองไม่ใช่กำแพงวัดหนองบัวนะคะใครมีเจตนามามาร่วมบุญได้อันนี้ยังไม่มีชื่อ เนาะ
有不还。
คนที่
ถ้าที่ยังไม่มีชื่อมาร่วมทำบุญได้ตรงนี้
เท่าไหร่อ่ะคนหกหมื่นอ่ะ
หนึ่ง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 อันนี้เนี่ยหกหมื่นจาร์ดเอง
ก็ตีประมาณ
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ที่นี่ สามารถมาหลอดเซ็งว่า ถ้าใครวิตีตนเงี้ยไรวะ ใครวิท ใครวิตีตนมาเนี่ยอะไรวะ
มาพี่ไทย
แถวทางฮับปัก
มามาพี่ไทยแป้งไปโชว์ฝีมือกันเก็บก่อนเดี๋ยวช่วยกันเก็บ
เออ ถ่ายอยู่ตอนนี้ ไป
เอาไทยอยู่อ่ะโอ้โห
เออ ไม่ทำมาเก็บเก็บใส่ดีแน่ๆอยู่
อุ้ย
มาแต่มา
มา น้องแป้งกันแหละน้องแป้งเป็นนางเอกของช่องน้องแป้งต้องมาโชว์ฝีมือ หมาดุไว้ระวังไว้
รู้สึกเมื่อกี้เก็บเป็นเงินลูก
เออเอาเอาหมวกเก็บเลยหมวกเก็บเลย
ใส่เงินอ่ะ อ่ะ
เวลาเก็บนี่ง่ายมากเลยก็คือเอามือบีบีเออกระโดดกระโดดแล้วก็เอาหมวกรอ เวอร์ <laughs> ต้องบอกน้องแป้งใส่เวอร์
แสง พระชีวิต
โอ้เยอะมากอะดูดิ แต่ว่ามันขึ้นอยู่บนนี้โอ้โหดูโอ้โหส้มไปหมดเลยอะ ห้าปากนี่คือเมื่อกี้เห็นแล้วเป็นถุงเลยนะ นี่ครับน้องแป้ง
เขาคือเอาอะ
สมาหวานนะ
น้องแป้งกินสดๆโชว์ดิ
เปรี้ยวดิ
วันนี้เขาเอาคือเอา
สักลูกหนึ่งสักลูกหนึ่ง มาโชว์เพื่อนๆหน่อยดิ
สดๆนะบอ
เออเดี๋ยวค่อยไปทำน้องแป้งจะไปทำสูตรพิเศษของคนที่เชียงตุงทำกินกัน
ไม่ใช่เวลาจะกัดต้องเช็ด
ต้องเช็ดก่อน
อันนี้มันจะเจ็บ แต่ก่อนตอนเล็กๆอ่ะเราตอนเด็กๆอ่ะเราเราจะเอานี้มันออกให้หมด
อืม
ใช่ไหมอันอันวิทไว้มีกะ อันวิทไว้มีกะ อันวิทไว้อ่ะ อ๋อ
คือ คือว่าอะไรแอนบิดไม่มีอ่ะ โอ้แต่มันเยอะมากมันเยอะจริง โอ้โหนี่นี่เก็บปกติมันจะขึ้นตามตามไอ้นี่ไหมตามไอ้นั่นน้องแป้งมันจะขึ้นตามตามต้นไหมหรือมันขึ้นตาม
สวย
ไม่ได้ลองโชว์ฝีมือหน่อยดิ
กิ่ง นี่ไงอะ
มันเปรี้ยวมาก
ดูพี่ดูพี่
มา
พี่เอาลูกนี้ก็แล้วกันนะ
มา มาดิ
โอ้อันนี้ไม่ได้ฉีดยาใช่ป่ะ
ไม่ได้ฉีดธรรมชาติเลย
อ๋อผมขึ้นไม่เก็บให้แล้ว
เฮ้
หนูจะกิน
เร็วๆก็จะได้ห้าร้อย
อืม อืม ก็ดีอะฟาดหน่อย อืม
อร่อยเนอะ เอาไปเอาดิเร็ว
แต่สูตรบ้านน้องแป้งนี่เขาทำอร่อยใช่ไหมก็ต้องมีพริกเกลือมีอะไรมั้ง
ใส่ทูน่าอ่ะ
อืมแต่สูตรเน่า เฮ้ยพี่กินโชว์
เอาถือดิ
พี่กินโชว์เพื่อนอีกสักลูก
อร่อยติดใจอะดิ
อืมอร่อย ผมชอบกินเปรี้ยวถือว่ามันฝาดฝาดเปรี้ยวๆหน่อยๆไม่กินได้ไหม
ฮะ
กินเม็ดไหม
ไม่กินมันเปรี้ยวค่ะมันเปรี้ยวขนาดไหน
พี่ชอบกินอ่ะ
อันนี้ไว้ตรงนี้พี่นายเก็บแล้วก็มาใส่ตรงนี้
นี่อ่ะนี่ดูอีกหนึ่งลูกนะอร่อยจริงถูกใจ ทำไมไม่กดอะไรหน้าหน้าไม่ชัดหน้าหน้าพี่หล่อๆอยู่ อือหือ
เอาเอาข้างบนไป
โดนใจ
อุ้ยอ๋อเออคิดว่ามันตก
นอน เอ้ย
เก็บได้เร็วเก็บได้เร็ว
ก้นสูงยาในเก็บแล้ว
ใช่ว่าก้นสูงเนี่ยว่ะ
แล้วมีสุก
เออแต่เดี๋ยวต้องถึงอีกเดินนะ
อร่อยว่ะ ลูกเขาช่วยเก็บใช่ป่ะ
ใช่
มันต้องเอาลูกส้มๆด้วยไหม
เปรี้ยวเด้ เอาไม่ใช่เอาที่มันลูกสีแดงๆอ่ะพี่เนี่ย
เอาแดงๆนะเขาขึ้นไปบนหลังคาน้องแป้ง
อืม เอาเหรอ
อืม ต้องหักเก้าอี้พี่ตัวนี้พี่เก็บหมดเลยอะ
เก้าอี้เหรอ นี่นี่นี่เก้าอี้ตัวเล็กๆตัวนั้นได้ไหม
มันสั้นไป
มันเด็กไป
พี่ขึ้นไปพวกปลาจะพังเขาจะพังหมดเนี่ย
ไปไปข้างบนดิ
แล้วแสงเทียพี่ก่อน ไฟจะขาด มา
เออเออพี่เน่อย่าไปจับน้ำร้อนนั่นดิ
เออ
ไม่ร้อน
เออ เอามาหัวเข้าตาเว้ย
ซื้อมาหลอด
เยอะมาก
ใช่แต่ว่าเก็บมันยากอะดิ
โอ้ที่เขาเก็บนี่เขาใช้มือเก็บอย่างนี้ป่ะ
ใช่ พี่นายจะเอาอะไรเก็บปักเก็บเอา
เออ
อ๋ออ๋อ
คือว่าไง
อ๋อเออเอออุเลคูเบ <laughs> อุเลคูเบได้ยา
เขาว่าไง เขาเราเก็บให้หรือว่าไง
เออกลัวพี่เนี่ยจะตกตรงนี้
อ๋อเอาเป็นสร้าง ได้ก็เก็บนิดๆหน่อยๆครับเอาโอเคไง
กูก็ พี่เน่ลงมาก็ได้ลงมา
แป๊บนึงเอาตรงนี้หน่อย
<laughs>
ชอบไง ชอบที่มันโลดโผนมันเสียวๆเงี้ย
พอแล้วแค่นี้ก็
พี่ชอบเสียวเอาตรงนี้ห้าลูก
เอาช่างเลย
เอาห้าลูกรวดโชว์เพื่อนๆ
เอ้ยเสียวตกมาปุกนี่เนี่ย
เฮ้ย โรงพยาบาลอยู่ไกลเปล่า
ไกล
ฮะ
พอแล้ว
โอ้นี่ ไว้กับโรงพยาบาลน่ะอยู่ใกล้กว่ากัน
ว้าว อ่าอ่าเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
เออ นี่ครับโอ้โห
นี่อุเล็กเกาไปเนี่ยโหมา
อ่ะ โดดละ
นะ อุเล็กติมาเมียพี่เหรอ เมียนี่พี่ติมาจ้าไปละไอ้แล้ว อารมณ์เช่าเสละ อารมณ์เช่าเสติมา
คืออะไรแป้ง
อันนี้
บอกว่าเอาหกสิบลูกสอง
โอ้นับลูกขายอ่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสองสองสองสามสี่สองหกสามเจ็ด
ที่ประมาณสามสิบกว่าลูกออกทำลูกขายเลยอัลโหล
หกสิบนะ
หกสิบ
เช่าเส
สิบห้าบาทหกสิบลูกสิบห้าบาทนะ
อารมณ์นี่คณะไปสอบเนี่ย
อืม เออ
ก็เดี๋ยวให้คุณลุงเขาเก็บดีกว่านะ เดี๋ยวเอามาเลือกลูกแดงๆครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำสูตรพิเศษ
ตาจาเนี่ยตา
ของการทำหมักหลอด
ตาจาเนี่ย
ใส่ถั่วเน่าอร่อยจริงนะเมื่อกี้ผมลองกินไปนะแล้วก็เลยให้น้องแป้ง มาซื้อที่ต้นเลยนะว่าเก็บสดๆแล้วก็มาทำกินแบบสูตรของคนเชียงตุงทำยังไง ต้องติดตามชมให้ดี
กันช่วยมันเยี่ยเด็กมาก
มาแล้วครับหมากหลอดหนึ่งถุงครับที่ได้นะ น้องแป้งจะทำสูตรหมากหลอด
ไม่ใช่เกาหวานจะได้มาหวยอ่ะ
ใส่คลุกถั่วเน่าครับเดี๋ยวเพื่อนๆคงได้เห็นนะ ถ้ามันไม่หมดยังไงน้องแป้งก็จะทำหมากหลอดปั้นให้กินอีกต่างหากนะ
อโลเพชรเปเลอร์เลย
เพื่อจะคุ้มเราเพนเป็นขนาดนี้มาทำหมากหลอด
ฮะ เพชรเขาขายดีไง เพชรเปเลอร์เลย
โอ้หมากหลอดแดงน่ากินมากนะ
ใช่ ในกล้องสวยบ่
หมากหลอดอะสวยแต่คนอะอย่างนั้นงั้นแหละ
นี่ เดี๋ยวพี่เน่ได้กินน้ำอันนี้นะ
ฮะ น้องแป้งชิมน้ำที่ว่าอร่อยไหมน้ำหมากหลอด
ชิมชิมก่อน
ชิมชิมชิม
ชิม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 
อ่ะ น้องแป้งชิมก่อนเร็วน้ำหมากหลอดนี่หากินไม่ได้ง่ายๆนะไป
ใช่ไม่หากินไม่ง่ายมึงประเทศไทยบ่มีแล้วกัน
อืม
ประเทศไทยมีแต่ว่าบ้านพี่เน่ไม่มี
เออใช่อาชิมหน่อยดิชิมไหมชิมไหมชิมให้เพื่อนดูก่อน
ชิมชิมเอาน้องแป้งมีมั้งน้องแป้งมี
<laughs> แล้วก็น้องแป้งเขาจะหั่นหมากหลอดหั่นยังไงเวลาเขาทำ
โอ้ยนั่งแล้วนี่
ไม่มีใครมาเนาะ ญาติเยอะนะน้องแป้งญาติเยอะ โอ้นะหั่นเป็นเซี่ยวๆคล้ายๆกับมะกอกนะ
เนาะ
ไม่รู้
เดี๋ยวให้นายก็กินน้ำมันนั้นเลย
โอ้น้ำน่าจะเปรี้ยวน่าจะไปทำน้ำปั่นได้เลยนะทำไปเล่นไป
หลายนั่น
เสียดายไม่บอกเสียดายไปทำน้ำปั่นซะ
มวยเงินเอ้ย
นางมา
เนี่ยมวยเงินเนี่ย
น้ำลายไหลว่ะพี่เน่ไม่เอาหน้าคนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไม่อยากดูคนเขาดูเบื่อแล้วเขาจะดูวิธีการทำหมากหลอด
พี่น้ำมานะ
โอ้โหนี่ญาติมา โอ้โหญาติเยอะจริงว่ะ หนังแป้งญาติเยอะ
เนี่ย นั่งสนิท
เจ็บนะ
เดี๋ยวรอให้น้องแป้งหั่นให้หมดก่อนดีกว่าไหม
หั่นให้หมดก่อนหั่นให้หมดก่อน
เออนะเดี๋ยวให้ญาติเขาคุยกันก่อนนะเผื่อญาติเขาจะคุยกันทะลึ่งตึงตังเราจะได้ปล่อยเขาเต็มที่ไปเลย
กูกู
มาแล้วอากุกูมันยังไงวะ
ไอ้ปลาจุบจุบจุบไปนะ
อากุกูภาษาอะไรวะน้องแป้งแปลดิคำไตที่ไหนวะเนี่ย มีในภาษาคำไตด้วยอากุกูงงเลยไปนะ
ตาถึงตวงตา
ป้าติงตวง
ถ้าที่กเอาที่เฮิรนสุในการเมีย
เอาขึ้นรายกายกันเออมีปลายปุ่นในตีเทียบกับดังเทียบ
เอามันป้าเขา
มันก็เอากับเก็บเฮิรนสมามาเนี่ย
หาปากเสีย
เออหาปากได้หกสิบหวยว่ะ
มันจะเก่งมัน
สุดท้ายลูกนี้นะคะ
แฟนรอ
มันจันเกี้ยมไปที่ไหน
สุดท้าย
ออกมาเตี้ยๆตรงนี้
สุดท้าย
มาเล่นก็เล่นเกมก่อน
เอาน้ำน้ำอร่อยนี้ใครจะกินก็โชคดีมีลาภร่ำรวยเฮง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 
น้องแป้งไม่ได้ไม่ไม่อยากกินหรอ ไม่ค่อยมีลาภมีโชคนี่
ฮะ
ไม่ค่อยมีชะไม่พูดไม่ถูกไม่ค่อยมีโชคมีลาภ โอ้โห
ชิว
ของปลอมยังเอามาโชว์นั่นแหละ
ถ้าของจริงใครก็ไม่กล้าชัวร์หรอกเดี๋ยวคนเขามาตัดมือไป
เออ
แต่แค่วันนี้เฉพาะวันนี้
โอเค
ใส่น้ำไม่ได้น้ำจำแค่ไร
ไข่มุกว่ะไข่มุกมามัน
มามามา
กัดเก่ามันกัดอะไรไข่มุกมาว่ะ
ใส่พริกทั้งหมดนี่เลย
อ้าวทำเสร็จแล้วใส่พริกเลยเหรอโอ้โห อัลโหล
น้ำ
ทำทะลึ่งไปกินให้หมดคนเดียวเหอะ
อ๋อเออกวันนี้
ใส่สังต่อ ใส่มะเกลือ
ก็มึงเยอะ
แค่ที่เปิงแกเอ้
แล้วก็
ถั่วเน่า
ถั่วเน่านี่คือห้ามลืมเลยครับ
คนใจเจี๊ยบมียิ่งเก่าอ่ะ
เอาเมื่อกับเอาตองก็ได้เอาไว้ที่นั่น
สอง
ก็ซื้อพนามาเอาตองมาเปล่าเขาถึงวันมาเนี่ย
ลังเลงอยู่ภาพไม่ชัด
เจ้าก็ห่อ
ฮัลโหล
ใจเจี๊ยบมียิ่งในเก่ากำเออ
อ๋อใช่เอาตองอันนี้เลย
หมายยิ่งกว่าที่นั้นเออสมองบ่มห่วงไอ้แต่หนูอะไรเป็นอะไร
นุกเขาหมกเป้านี่นะน้องหลังไม่กิน
ไปเดี๋ยวให้ลงไปละ
เอ้ยก็นึ่งเข้าบอกเป้าในหือหนาเย้าในตู้เย็นไว้เลย
ชูรสนี่ใส่เหมือนกระปุกหรือเปล่าเนี่ยเกลือกับชูรสเนี่ย
โอ้ได้หมดโอ้
นั่นเมื่อ
เขาขึ้นแน่
น้ำตาลทรายจะหก
ปาติตุง
อันเก่ามา
อากุตามาติตาปาติตวงปาติตวงปาติตวง
นึ่งเข้าก็เพออกไว้เลยเฮ็ดเขาเป้าอ่ะ
อันเขาเฮ็ดมาไกลอันที่ทางขึ้นมาเป็นเขาอู้กันนะเขาเฮ็ดเขามาเป้าอ่ะ
โอ้โห เวอร์แล้ว
ปาติปวง
เขาโตได้
เฮ้ยเราไม่มีอันนั้นนะพี่นายปิดแป๊บนึง
เมื่อละ อย่างไร
อ๋อโอเค
ฮะขึ้นมาบ่ได้เหมือนวางอันน่ะ
ถ้ามึงกับจอมาลูกตักเห็นเออจอแล้วมาอ่านนึงเล็กๆ
ย่าย่า
สองปีไปเดินไปโอ้
ได้ยังพี่เน่
ได้แล้วมา อือหือจะทำอะไรขยำเหรอ
จะกล้วยเขาก็ถามอีสามว่ะ
ก็ถามเป็นคำพูดอันคำพูดอัน
ไอ้ว่าก็ถามอีสาม
โอ้โห ดูใกล้ๆนะคะ น้ำลายไหลไหม
หยิบอีดีหรอ
ก็เขาหมูเดือว่าเขาเงินในลาไปใจ
ยังมู่อ้าวไอ้มอนว่ากับเจงยาไอ้ฟอเออแก้วเออแก้วเออ
สามเสียเนาะสามเสียสาม
อรุณลง
มันมีเรื่องจ้องมาละ
รุ่นยังไงน่ะ
อืมเดี๋ยวมาแก
อ่ามันแบบมีเข้าใจกันมาแก
วีไฟ
vivo วี ไฟ
อ่าวีโววีไฟ
<laughs> น้ำลายน้องแป้งกระเด็นเข้าชามนะครับไปส่งซี คนเงียบหมดเลย
แกแต่ว่าบีเซเว่นเนี่ยก็สามถึงสามเนี่ยเหมือนเดิม ไอ้ใจกับ
เอา
โดนน้ำลายไหลเลย
เอายังก็ Oppo F
กล้องตัวนี้
แล้วลูกที่ไหนเนี่ยแน่นติดลูกเงินแน่นติดกะ
F สาม H เนี่ยโอลูหาแสนแปดเลยมั้งอ่ะ
ชัดป่ะวะเนี่ย
แน่นเย่ก็มาแล้วแม่
ก็กล้ามา F ห้าย่ำสามแสน
ไอ้เงิน
ดูดูมาดู
ปลายอ่ะ
ไอ้ใจก็สมมติกับว่ามันซื้อสามแสนสามนี่เหรอ
ใกล้ๆดิ
ค้นหาตัวหรอค้นหานั่นตัวหรอ
อืม
โอ้โห
แต่เขาคว่ำกันนะเอาอันนี้เขากันเนาะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ชิมด้วย
น้ำลายพี่เน่ไหลเอ็ดเอ็ดเอ็ด
โอ้เมื่อกี้พี่เป็นกินเฉยๆไม่ต้องใส่อะไร
ปาติงตวงปาติงตวง
ใส่เกลืออันใส่ผัก
ก็อร่อย
เมื่อเมื่อสนดงไงเมื่อ
กี้ผักหมี่ด้วยนะเพื่ออาบันเนาะ
เมื่อสนดงไงเมื่อ
ผักหมี่เปลี่ยนแล้วฟักใส่
เมื่อ
กินคำใหญ่ๆดิ
อืม
เมื่อสนดงไงเมื่อ
ก็สมน้อยเนี่ย
เอาลูกมันรสมันหวานมากเลย
เมื่อสนดงไงเมื่อเมื่อสนดงไงเมื่อ
อร่อยมาก
อืม
กูว่าหรือว่ากินอาคาเซนว่าสิแกโย
พริกไม่เผ็ด
อืม
ที่เด็กก็รายการอ่ะ
รายการไอ้สามแสนสาม
สิเขาเซียนซื้อพวกเนี่ยนะ
อืม ปาติงตวงปาติงตวง
คน น้ำลายไหลอ่ะ เวอร์น้องแป้งใส่ป่ะ
ดูคนกินมากดิ
จังเนี่ยน่าโจ้จังไงเหตุการณ์อะไรมั้ย
เดี๋ยวดิดูก่อนดิดูดิ
จะไปเคยซื้อแบบข้างนอก
โอ้ดูจะชัดนะโอ้โห
ดูคนด้วย
จานเจออะไรอยู่เฉยๆดิโอ้โห อ่ะ
ที่กินควายเชียงอ่ะ
ว่าไข่เซินซูมี
อืม
ใส่ส้นหอยส้นซูมีลูกไอ้ม่อนเลยแต่เบื่อกับก็เอาอะไรขึ้น
อืม
บุ้ยอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยเสือ เฮ้ยอะไร
เมื่อกับต่างขึ้นเนี่ย
แต่ไว้ห้องมีไหน
อ่ะ
ขี้แตก
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
เวอร์ขี้แตก
อืมเอาพี่ลองดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินเองนะโอ้โหก็น่า
ไปละบ๊ายบาย
แต่ก็มีไว้
กินมาก นะดูหมักหลอดที่น้องแป้งทำครับ
อร่อยมากจริงๆเลย
อร่อยจริง
เบื่อหรืออะไรขึ้นเบิ้
ญาติมาเต็มทำแค่นี้นะ
ต่างก็ทำเป็นเบื่อเฮงฮาเนี่ยก็
เห็นห้าปากเปิ้นก็ปันเห็นห้าปาก
อ่ะปิดคลิป เดี๋ยวอาจจะได้กินน้ำหมักหลอดต่อนะเดี๋ยวน้องแป้งจะเอาน้ำนี้ไปปั่นกินต่อนะดูดิ
เอามากินอะไรมวน
ยอดนะ
งั้นเออน้ำลายอ้ออ้อ
<laughs> อีนางคือน้ำลายไปลายเลยคือน้ำลายหมดแล้ว
ไง
ยังอ่ะมึงเอากาเปิ้นเนี่ยไปเอาเหย้าเตกะ
เกากำมือนะเกากำบ่เยาเอามือเกากำไปอินบ่เยาเออบ่มี
เหย้า
พี่เนี่ยทางนี้สวยมาก
เปิดบ่เก็บเออ
อืม
อืม
เออกันกัน
ทางนี้สวยมาก
กันกัน
อร่อยมากเลย
ชื่อเขาก็กาต้องสูก็แหน่
หาเปิ้ลมาเก็บ
คือมันไม่เปรี้ยวมากอ่ะแล้วก็หอมถั่วเน่า
มันมัน
ปีนี้มันมีคนเอาน้ำมันมีคนเข้าแถว
แล้วก็เป็นเผ็ดหน่อย น้ำลายกระเด็นว่ะเฮ้ย
อ่ะบิน
โอ
กิน
้
ปีกายยังเข้าแถวกันสองสามแถวมือปีนี้
พี่กินคนเดียวก็หมด
จอมมาจริงจังนะปีบุญเอาสังเกต
มันมี
อืมจริงๆอร่อยจริง
ไว้จังจังนี่
มันวายเจ้านะมันบ่ขึ้น
ไม่ปี
อืม
ก็ใครเข้ากับก็เข้า
อันน้ำลายก็ไหลแก่เมื่อเมื่อ
กินด้วยกันครับ
กินเลย
ขอน้ำลายไหลเราน้ำลายกระเด็นอ่ะ อืม
ไอ้ไอ้มอนเอาเรียนเขากะกันใส่คุกไปอยู่กะนั่น
พอแล้วน้องไปไปด้วย
อร่อยครับ
เมย์มันบ่ยาว
กินก่อนแล้วแม่ก็อยากกิน
สุดยอด